ศึกเพชรเจ้าพระยาโดยเสียยูริสุวิทย์โกยินยงครับมวยคู่ที่3ของรายการครับประจำวันพุธที่ 29 สิงหาคม 2561 สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับ โชคดีแม็กจันดีครับหรือว่าโชคดีจำรัดคาแป้งมุมแดงครับเจอกับไหวพริบวอวังพรมหรือว่า2รอง10ป๋าแดง111 ปอนด์ครับ กรรมการธนดลอยู่เบิกนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ เดินเข้าหานะครับโชคดีแม็กจันดี ฟอร์มล่าสุดก็เป็นฝ่ายแพ้ไหวพริบวอวังพรมมาครับก็แพ้คนนี้ครับ ได้ล้างตาทันควันครับไม่ต้องรอไม่ต้องฉีกคู่ครับ เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 61 ที่ผ่านมาครับ ก่อนหน้านั้นนี่โชคดีก็แพ้สักรินแป๋งกองปราบมาครับ เตะขวาครับ ไหวพริบ โชคดีเด้งตีเข่าขวาเสียบเข่าขวาไป ยอดนี้เก็บได้ 130,880 นะครับชาวต่างชาติทุกชั้นรวมกัน237 คนครับคนไทย 1,062 คนครับ ฮุกซ้ายครับโชคดีครับเตะขวาครับ ลูกบูลูกสู้อยู่ที่เขาครับ เอา โอ้กรรมการไม่นับครับโชคดีจังเลยครับ โอ้โหเจอหมัดเต็มๆเลยนะครับ อาจจะมองว่าเป็นลูกเสียหลักด้วยครับ อยู่ที่วิจารณญาณของกรรมการครับ แต่ว่าเป็นความโชคดีของไหวพริบวอวังพรมแน่นอนเอาเสียบเข่าขวามาครับโชคดี แทงซ้ายโต้ เอางัดศอกซ้าย โชคดีเดินครับเตะขวาครับมาพยายามหมัดขวาซ้ายขวาครับ เจาะยางก็เฉียวเฉียว ไหวพริบถีบซ้ายไว้ กำปั้นขวาของโชคดีครับ ฮุกซ้ายเจาะยางครับเจาะยางครับแล้วหมัดขวาซ้าย มาเป็นยาชุดตำราหลวงครับ มาทีหลายอย่าง เตะขวาสูงครับไหวพริบ โชคดี เล่นงานช่วงล่าง ถีบซ้ายครับ เตะขวาครับ เจาะยางครับโชคดีครับแม่หมัด 1-2 ไม่โดนครับ แทงเข่าซ้ายครับโชคดีเสียบเข่าขวา ไหวพริบทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้นะครับ ไหวพริบวอวังพรมครับ ลูกศิษย์ของสทววุฒิชัยวังพรมครับทีมงานหน่วย93อาจารย์ปู่บุญล้อมมหาชัยครับบอลมหาชัย ยกที่4นี่แน่นอนครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่โชคดีแม็กจันดีแน่ๆครับไหวพริบนะถอยไม่ได้แล้วนะครับ พยายามออกซ้ายหน้าครับแม่หมัดขวานี่ก็คล่อมไปครับโชคดีครับตีเข่าซ้ายครับไหวพริบ อยากให้เป็นหนังม้วนเดิมครับ ไฟล่าสุดนี้เอาชนะโชคดีมาได้โชคดีตีเข่าขวาครับ ตีเข่าขวาครับโชคดี หมัดขวาถักทาครับตีเข่าซ้ายครับไหวพริบ โชคดีตีเข่าขวามา เสียบเข่าขวาครับไหวพริบต้องเร่งหน่อยแหละครับ เอาเจอหมัดอีกเตะขวาครับโชคดี ไม่ต้องอาศัยโชคแล้วครับ อาศัยลูกหนักครับตอนนี้ ถีบมาถีบคืน หมัดขวาครับเต็มกกหูเตะซ้ายครับไหวพริบเอาเจอหมัดขวาครับ ถีบขวาครับ โอ้อาวุธแรงมากครับโชคดีครับเตะซ้ายครับไหวพริบ ขวาไปพยายามจะบวกศอกขวาครับแม่แค่ชกกล้ากลัวๆนะครับ ไหวพริบววังพรม โชคดีตีเข่าครับไหวพริบตีโต้ครับเสียบเข่าซ้ายไปครับ ตั้งแขนแทงเข่าแทงสู้พยายามจะขึ้นคอไม่ให้ขึ้นคอครับโชคดีไล่แขนไม่ดีครับเจาะยาง เจาะยางคืน ตีเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายครับ เสียบเข่าขวาครับเจอเข่าขวาของโชคดีครับ เสียบซ้ายมาครับ เหน็บขวาคืน เข่าขวาโต้เอาเสียบซ้ายไป ต่อยล่างแล้วขึ้นบน ตีเข่าขวาครับ กรรมการแยกครับเตะขวาไปขวาคืนครับ ฮุกซ้าย จ่อยางครับหมัดขวาเอ้าโอ้โห แม่ มึนอีกแล้วนะครับไหวพริบโดนอีกแล้วนะครับท่าน ต้องถอยเลยครับ ปากพูดแล้วครับ ถีบซ้ายครับแม่วันนี้แกชกกล้าๆกลัวๆจริงๆแหละครับ โดนหมัดนี่วูบวาบ หมัดขวาของโชคดีครับ เตะขวาไปครับไหวพริบ โอ้ถ้าเกิดชกอย่างนี้นี่ หมัดขวาพยายามเสี่ยงศอกครับ ดูกลัวอาวุธคู่ต่อสู้ไปหน่อยครับเกมวันนี้ของ ไหวพริบววังพรหมครับ ถีบขวามา มาแล้วครับ ว่าโดนเต็มๆไป2กำปั้นทั้ง2ยกยก3แล้วก็ยก4ครับมีอาการพอสมควรครับตลาดหลักทรัพย์นี่ไปไกลแน่นอนครับอยู่ที่โชคดีแม็กจันดีครับ ไหวพริบต้องเสี่ยงหมัดเสี่ยงศอกเอาเตะขวาเจอเกี่ยวอ้าว เป็นจังหวะที่ตัวเองเกี่ยวแล้วครับแต่ว่าตัวเองไปอยู่ข้างล่างครับโชคดีครับไหวพริบเอายังไง โอ้แม่ต่อยหมัดก็ หวังผลไม่ได้เลยครับ เตะพับในครับ เตะขวาครับ ตีเข่าซ้ายครับไหวพริบแทงเข่าขวาครับโชคดีตีเข่าขวา ตีเข่าซ้ายครับ เจอซ้ายโต้ ศอกซ้ายของไหวพริบ ตีเข่าซ้ายพยายามจะเหวี่ยงนะครับ จังหวะที่ไหวพริบนี่ เหลือขาเดียวครับ หมดยกครับ โอ้ แม็กจันดีครับลูกพี่ของโชคดีก็ขึ้นมาปลอบไหวพริบววังพรหมครับกรรมการธนดลอยู่เบอร์ครับรวบรวมคะแนนแล้วไม่มีปัญหาครับ เป็นฝ่ายเอาชนะได้นะครับโชคดีแม็กจันดีครับชนะคะแนนไหวพริบววังพรหมล้างตาได้สำเร็จนะครับ เรื่องเดียวกันแต่คนละม้วนครับไฟที่แล้วนี่ไหวพริบเอาชนะโชคดีไฟนี้ครับโชคดีสบายๆครับมีกำปั้นเป็นทีเด็ด แล้วก็มีลูกขู่ครับเกากำปั้นนี่แหละครับ